สวัสดีทุกคนนะพอกับซองเบาคำเซนแ e ลเซนเกาเซนเคยทุกคนหลังจากที่พาทุกคนไปชมบ้านห้วยห้อมวัดบ้านอ่างไงอ่างประบึกต่างๆเนาะตอนนี้ก็จะพาทุกคนเลาะชมเติมเนาะเพิ่มนะบรรยากาศบ้านอ่างนี่เป็นจงังไดบ้านอ่างสัมพันนาทุกคน ไล่ไล่กันกำลังทีมาทุกคนทีมงานรถดีมเบียงจัน วัดใหญ่พอสมควรครับพาทุกคนไปส้มนิดนึงจังน,นะมาวัดอี่บอกคำก็เคยมาโดนเติบแล้วจู่จิก็ซื้อวัดแล้วนะทุกคนมาวัดเยี่ยวัดป่าใหญ่บอกลูกหลานเหรียญร้อนขีร่รถซาบนบึงทุงนานเนี้ยไปเฮ็ดเจ้า ตรงนายามนี้เขากำลังอออกห่วงกันทุกคนเนาะบางบางต้นก็นยังมานเข้าอยู่แถลยออกห่วงแล้วแต่ว่าทุกคนเลาะชมบรรยากาศเนาะเพราะมีกกขามงามทุกคนกกขามลูกหลานขี่รถกันสนานบันไวยแสงซ้ายแสงขวาโอ้เพื่อเขียนเสบาวัดบ้านอ่างใหญ่วัดรัตะนะ คีรีวิหารทุกคนโอ้สวยงามสวยงามทุกคนเป็นการวางสีสันได้งามไปอีกแบบหนึ่งนะทุกคนวาทุกคนขี่รถชมบรรยากาศเนาะโดยรวม วันนี้พื้น,น่าจะบุกเบิกใหม่ทุกคนเนาะบ่บมีโครงสร้างกกเข้าของวัดเกา่าเนาะจะเป็นหอแจกน้อยบะจ๊จังไดยก็มีรถตู้พวกสวักินคันหนึ่งทุกคนนี่น่าจจะแมนกุฏิทุกคน สวนต้อนหมอกต้นไม้ทุกคนต้นเปลยลนะเต็มอยู่น,นี่นะก็เป็นวัดนึงวัาล่มลื่นทุกคนบรรยากาศแบบสะอาดสะอาดเนะทรงมิกสไตล์มินิมอทุกคนเนาะบ่มีโครงสร้างหลายเนี่ ตามทุกคนได้เห็นลลนี่แหละวัดบ้านอ่างใหญ่ทุกคนเด้อเนาะวัดรันตนคีรีวิหารสวยงามตามทองเรืองนี่กับขอบกรรมทุกคนเนาะกำลังทอดห่วงอยู่ขอกร,รกนเนกรรด้วยนี่ย สีดำๆใช่ไหมขอกำสลังกัเป็นข้าวเหนียวทุกคนขอกำรรหรือว่าขอ,อกล้องอย่างต่างๆเนาะก็จะสีคล้ายๆใชแต่เป็นกับสีตตงบินละปัจจุบันไหมสวยงามทุกคนโค้งสั่งต่างๆมีบ้านคนทางด้านหน้ามีถุงศาสนาเนาะ เขาเริ่มทอดห่วงเด็กคนนะมัวน้อยสองตัวนางคอกหมอกครับเอ้าเดียวขวบต่อเด็กคนเนาะ ฮาทุกคนซิวๆิวไปต่อเรื่อยๆยังเขตบ้านอ่างบ้านอ่างใหญ่นอะอ่างน้อยยังไงทุกคนอ่างน้อยไปพูดได้ทอดเขตซาไก่ทุกคนเนะเาะเขตอาทีตั้งของฟาร์มพาเจริญบอกฟาร์มักแตงเมลอนบอก านขายเครื่องขายคลองช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาห้าโมงครึ่งตอนเป็นกนระตกดินแล้วทุกคนทองฟ้ากสีมืดคึ้นนอยนึงเนาะเรื่องจากแสงสว่างก็อัดสดงไปแล้ว ยังเป็นแสงอ่าลำไรเป็นแสงสุดท้ายของมือนี้ <S <S เดี๋ยวพาทุกคนขี่รถทายไปเรื่อยๆทุกคน,นว่าแสงมันสีเบิร์ยูยใส่แล้วเขาก็ชีหยุดเนาะการถ่ายทำมือน้ากับชีบามาต่อเอาน,น้ำกันมาเบ่งบรรยากาศน้ำกันต่อไปมาเป็นจนังไรบ้านนี้คนมาเที่ยวมาสมอ่าคนโ <laughs> บเมีนต์อ คนมาอยู่ในกระหลายทุกคนแต่ว่าบ้านนึงก็จะห่างแน่อาจจะเป็นคนส่วนใหญ่อยู่ในเมืองมาซื้อดินซื้อดอนไว้ยังบริปุูกได้สร้างก็เลยมีบ้านเฮือนที่มาค่อนข้างห่างกันหลายพอสมควรนี่ก็กกกสัมซา มีหา้านปิ๊งปิ๊งแพววาขายดิดลนละเฮือนอย่างนอกประกาศขายดิดลนละเฮือนหลายแต่ยช่วงนี้แถวเนี่ยากาศดีทุกคนหลังจากห้าบงรึ่งแล,แล้วมันก็บ่ห้อนหลายสภาพก็ เป็นซันเซ็ตเนาะแต่เป็นตกดินเขตนี่เป็นห่วยยางทุกคนเป็นสายน้ํายางบ่ไหลลงมานี่ก็เลยห้องว่าห่วยยางสายน้ําน้อยทุกคนเนาะไหลสู่น้ําฝอง รถบรรทุกหลายทุกคนรถบรรทุกรุ่นนี้ก็แกได้นี่คันว่ารดเต็มพิกัดนี่ก็อบจะว่า6 7 0ต้นทุกคนเนาะบวกใส่นน้ำหนักรถนี่ก็พุ่นแล้วราวๆ70สิบต้นนะทุกคนของวอลรถแม่ลูกเนาะอันนี้อาจะเป็นรถแกเห็นมา จากบ้านซาไก่เข้าไปในตัวเมืองอากาศดีทุกคนอากาศที่นี่มันมานั่งกินขา้าวปลามานาั่ง แกงน้องไม้นี่เที่บกุดยอดลเลยได้เยจะมี้านขายเครื่องน้อยๆทุกคนเไม่อุดหนุนยังเป็นได้เวออุดหนุนเวซื่อซอยคนเนาะ้านใหญ่กระยาเนาะซื่อห้านน้อยนี่ก่อนอ๋อนี่มันส่วนงามเติบตกสมาจ เสาไฟปันหาปันหากระบุกเบิกทุกคนเอาขามมาตะกี้นี่บเเห็นเสาไฟนี่นะหากมีบางหนึ่ง<ม>อยู่ตัวภูวนะตรดกับเวี้ยงก็หลายทุกคนปัจจุบันนี่ยดังที่คลิปแล้ว,วนี่เลยเขาขี่รถ ออกคลิปตอนเศร้าเนาะตอนแรงก็พากันกลับบ้านรถขนทรงรถด้ามรถยังกไลปนามันเนาะปีโตลีมิคที่ก็เป็นเขตบ้านสวนต่ตางๆเขตบ้านสวน ก็หอยดานเนาะมันบ้านดานบมจังนี่นแหละกำมพูดเลยก็แมนเบลเบลคาเฟ่เนะครับเบลคาเฟ่เป็นทางคาเฟ่เนาะเป็นทางขึ้นภูผานัง สำหรับสายแท็กซ้งเนาะสายเดินป่านี่มาได้ทุกคน,นทานนี้มาลองวิซา์ได้เป็นจุดเริ่มต้นของการปีนโผปีนผาเนะก็จะพองวาเว,วคลฟฟีสภาพเส้นทางตัวนี้ก็สิโอเคได้น้อยหนึ่งทุกคนเนื่องจากเป็นเขรียดดานที่บอกมันเลย ดินก็สิแข็งโตดีแล้วก็อา่าบวมีน้ำหงค์นะน้ำไหลมาก,ก็ไหลไปเลยก็จะเฮ็ดให้สภาพเส้นทางเขียนนี้ก็ดีขึ้นแน่บรรยากาศดีบรรยากาศดี แส้ไหนก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดติดตามกดซั subscribe, สบสครายช่องเปาคำเนาะอย่ากำลังใจทงางเปาคำได้สร้สางรรค์คลิปไม่ไหมเนาะได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกคนตลอดเพราะว่า้าบม่มมีการเบิ่งการไลค์ต่างๆนาีนเปาคำาก็ <c oughs> บ่มมีไลค์หัาบทุกคนอันนี้พูดได้เบิ่งซอยรลอว่าอย่างกดโดเนทต่างๆมันกน็เป็นคนดีเนาะต่อเปาคำเพ็นให้ช่องมันไปต่อได้ฮะนะ จะบ้านีาก็เติบตัวมาได้เกือบเกือบเก้าพันซับคราแล้วเนาะแปดพันกว่าละหวัววงว่าปีนี้เบาคำน่าจะอ่าขึ้นฮอตหมื่นซับคราทุกคนติดตามไปรำกันสอบทายคลิปบรรยากาศบุญบ้าน,นสถานที่ต่างๆให้ทุกคนได้เบิิง ลางพาหนะออกทิพย์ออกเออลยต้องขวดเป็นส่วนยางพาราใช่ไหมส่วนยางพารากับไส้มันคายทหารนี่แมน ค่อยแรนมากทุกคนเขาจะเข้าใจกันในเส้นแบงเมืองสังทองกับเมืองสิคโคตะบองนหะตัวนี้หรือบางคนว่าว่าค่อยแรนดมากกว่าทัสารจุดไฮไลท์ของเส้นทางเส้นนี้ กัมขวูวกเลยมันจุดขึ้นสมบิวภผู้พนงังสองเราคนนะรถจักรสามารถไปได้แต่ว่าทางก็สมควรเนาะขึ้นทางนี้อโอ้สภาปัจจุบันยังงามไรถ่ายผู้พานกล้องถ่ายวิดีโอผ่านกล้องหนึ่งเป็นยังโบรามทุกคนตอนนี้มาเบิ่งกับตาตัวเองเนาะงามงามคอยเดนมารสมคำลำลือ นี่ห่างจากเวียงจันทร์ก็ประมาณ30กิโลเมตรทุกคน30สิกว่าพุ่นเลยเนาะพอมาเวียงจันทร์ไปหาเพียราดนี่ก็ห้าสิบลักจุดนี้ก็ยังเหลือประมาณสิบปลายลักเนาะก็ฮอดอันนั้นแหละก็ฮอดเพียราดแต่ว่าฟ้ามันมืดก่อนทุกคนอาจจะพาทุกคน มารอเพอแต่เขียนนี้เนาะเดี๋ยวเมื่อหน้าพาจัดใหม่สภาพบรรยากาศโดยวรวมทุกคนกับไซเดอแมนตูบน้อยมังสังทองเนาะตูบขายอาหารของประชาชนผู้ดใดว่าอยากไปห้างใหญ่ในกรมาเขียนนี้ได้เนื่องจากเขียนนี้นี่เพื่อน าเป็นประชาชนแท้ๆนนนนทุกคนเนาะบริหารนายทุนใหญ่แบบกระจายรายได้สู่สมชนเป็นการสนับสนุน โอ้ขุนจักหลแต่คนจะเนี่น่าจะเอา,าเบากเปลจอกอย่างเนยางเนาะเด็กตุบหน่อยมังสังทองอาหารคำหงคำโบหงเลยด้วยเนี่ยทานต้นตานทานตะนุ ปเป็นงามทุกคนมลยเนี่ยจะเป็นงามไรขายมนักลินไมมขายเอียนขายกบขาดกรงเต็นสสสิิบองบสอง เนี่ยกระลายทุยกคนดูตามสายทางเนี่ย น้ำด้ว่คนภูเขาสายน้ำแผ่นดินครบเนาะครบบรรยากาศรถขายรถแก้เครื่องแกง้แห่กันเต้นนี่นี่รถสไลดล์ด้วยคนหนาเนี่ เ่ามาได้ต่ง้งเขียงคน่ะบรรยากาศตอนแรกก็เย็นเย็นทุกคนเย็นเย็นนี่ก็เงินงามทุกคนเนาะเงินไม่เงินเอ่อ เขาเรียว่าอย่างสีส้มบ,บานลิ้ซิ่งน้ำเบาคำกบหงอนี่เป็นเบาวสวยงามลลางลลางลังใไงงานลังใไงหลังงามทุกคนอันน,อนี้นกันยังโบหงุ่นทุกคนส่วนเป็นเบาเช่นไรเอาทุกคนเราพบกันในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวบบาคำข,ขอตัดคลิปเค่นี้เนาะเดี๋ยวมันสิเกินเวลาอีกละ <laughs> อ่ะติดก็ติด,ต,ดตามกันในเมื่ออื่นทุกคนแนละอ่ะขอขอบใจ